สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม มาครับทุกท่านมาดูแนวทางโค้งสุดท้ายกัน งวดประจำวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดพนัชกรนะครับ มาตัวคร่าล้านเปอร์เซ็นต์ สถิติเข้ามาแล้ว 3 งวด งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือครับ 17/2/65 ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับวันที่ชัดเจนคุณผู้ชมอยู่ด้านบน เลขวิ่งบนล่างของอาจารย์ที่ให้มาก็คือ 2 กับ 1 นะครับ 2 กับ 1 เลขชุดตรงนี้ครับ 2 3 5 5 9 1 1 4 8 แล้วก็ 9 4 2 ตามนี้ครับ 2 9 5 5 9 1 1 4 8 9 4 2 วิ่งบนล่าง 2 กับ 1 คุณผู้ชม ตัวไหนจะขึ้นบนตัวไหนจะลงล่างนำไปเก็งกันดูครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของ เลขพี่หม่ำนะครับ เลขพี่หม่ำงวดที่ผ่านมาเข้า 3 นะครับ คือใบนี้คุณผู้ชม หวยออก 30830 เข้าทั้งบนทั้งล่างงวดใหม่ครับ อาจารย์ทำได้ 5 กับ 6 5 กับ 6 ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ วันที่ชัดเจนอยู่ด้านบนคุณผู้ชม 17/2/65 5 กับ 6 ครับ ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของอาจารย์ท่านนี้เซียนท่าทราย งวดใหม่นะครับ 17/2 อาจารย์ให้เด่น 4 รอง 5 นะครับ เด่น 4 รอง 5 ถ้าจำไม่ผิดงวดที่ผ่านมาของอาจารย์หลุดนะครับ อาจารย์น่าจะให้ 1 กับ 2 มาคุณผู้ชม งวดใหม่ก็ใบนี้เลย ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของแอดจิบันเจอร์ครับใบสีฟ้า งวดที่ผ่านมาใบสีฟ้าเข้า 3 นะครับ อยู่หลักร้อย หวยออก 308 ครับ งวดใหม่ก็คือในส่วนตรงนี้ เลขเด่นที่อาจารย์ทำได้ก็คือ 619 ครับทุกท่าน 619 จิบันเจอใบสีฟ้าครับ ถัดมามาดูแนวทางจีบันเจอใบสีเหลืองกันบ้าง ใบสีเหลืองงวดที่ผ่านมาก็เข้า 3 นะครับผู้ชม 3 อยู่หลักร้อย งวดใหม่อยู่ตรงนี้ครับ เลขเด่นที่อาจารย์ทำได้ก็214ครับทุกท่าน214 2แนวทางครับใบสีฟ้าแล้วก็ใบสีเหลือง รู้สึกว่าเลขเด่น2ใบของอาจารย์จะตรงกันที่1นะครับทุกท่านใบนี้214ใบนี้619ผู้ชม ตามนี้ครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดกรมเกตนุชครับ10หน่วยบนเน้นๆเลขเด่น4ตัวของอาจารย์ครับ สูตรของอาจารย์ทำได้3 4 5 6 3 4 5 6ใบแบบนี้ก็เข้าดีนะครับงวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้า0หวยออก308ถัดไปอีกของอาจารย์ก็เข้า9นะครับ ตามนี้ครับสนบนแอดกรม ต่อมาครับมาดูข้อมูลวิ่งบนของพี่หนวดใจดีกันบ้าง ต้องบอกก่อนนะครับว่า สูตรนี้ยังไม่เคยลงให้มาก่อนเนาะคุณผู้ชมต้องพิจารณาดูเอานะครับ งวดที่ผ่านมาก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้ เลขวิ่งของอาจารย์เข้า0นะครับงวดใหม่จะอยู่ด้านล่างคุณผู้ชม สูตรของอาจารย์ทำได้ดังนี้ครับ ตรงนี้ครับ1ด้านบนครับ35ตรงกลางแล้วก็25อยู่ด้านล่าง อาจารย์บอกว่าวิ่ง5นะครับทุกท่านวิ่ง5เลขชุด2ตัวของอาจารย์ก็มี13 12 15 35 25 22แนวทางของพี่หนวดใจดีครับ ถ้าชอบก็รับไปพิจารณาดูถ้าไม่ชอบอย่างไรก็ผ่านเนาะ ต่อมาจะเป็นแนวทางของหวยชุมแพครับมาแล้วใครรอข้อมูลชุดนี้มารับไปครับเซฟแนวทางด่วนๆเลย งวดที่ผ่านมาที่ผมลงให้ เข้าชุด3ตัวนะครับตัดเล่นก็เข้านะครับเข้าทั้งคู่โต๊ดแล้วก็2ตัวบนเนาะ สูตรงวดเก่าครับของอาจารย์ก็จะมี9204 683 30คุณผู้ชมครับ งวดเก่าจะอยู่ในส่วนตรงนี้นะครับ9204 683ถูกต้องแต่ว่าตรงนี้ครับอาจารย์บอก เขียนเป็น34นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับสูตรงวดใหม่ก็อยู่แถวด้านล่างสุด อาจารย์จับเข้าคู่ให้แล้วนะครับชุด3ตัวก็538ครับท่าน538ตัวเด่นนะครับ อีกชุดหนึ่งก็คือ548 548 2ตัวก็38กับ48คุณผู้ชม มารับไปครับแนวทางของหวยชุมแพ ใบเต็มก็จะประมาณนี้คุณผู้ชม ต่อมาครับจะเป็นข้อมูลเด่นบนของอาจารย์เทพบรรลือสูตรขั้นเทพ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้าเลขเด่นนะครับ2ตัวเลยมี0กับ8ส่วนข้อมูลเลขชุดของอาจารย์ไม่มี08นะครับใกล้เคียงที่สุดเห็นจะเป็น06ตรงนี้ งวดใหม่ครับอาจารย์ให้มาแล้วคือใบฝั่งทางขวามือ เด่นบนครับเรามาดูใบเต็มกัน ใบเต็มของอาจารย์ประมาณนี้คุณผู้ชมขยายให้ดูชัดๆเลยนะครับ เลขเด่นบนของอาจารย์ก็มี0 1 2 3จับเข้าคู่กันได้ตามนั้นครับ ลงวันที่ก็ชัดเจนคุณผู้ชม 17/2/2565 ใครรอแนวทางของอาจารย์แคปหน้าจอด่วนๆเลยครับ เอาเด่นบนไปแล้วก็เอาข้อมูลเด่นล่างของอาจารย์ไปด้วย เด่นล่างงวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้าเลขเด่น03เลยนะครับ เลขชุดของอาจารย์ก็มี03ตรงนี้เข้าตัวกลับหวยออก30งวดใหม่คือใบนี้คุณผู้ชมสถิติก็เข้ามานะครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ จัดไปคุณผู้ชม เลขเด่นที่อาจารย์ทำได้ก็คือ136ครับเลขชุดอยู่ด้านล่างตรงนี้วันที่ก็ชัดเจนครับ แนวทางเด่นบนแล้วก็เด่นล่างของเทพบรรลือครับสูตรขั้นเทพ ต่อมาครับจะเป็นแนวทางนิตยสารเทียนกงนะครับผมไปเจอมาคุณผู้ชมสถิติเข้ามาประมาณ 2-3 งวดครับ ผมก็เอาแนวทางงวดเก่างวดเดียวก็คืองวดที่ผ่านมามาให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาดูเอาเนาะ เด่นบนตรงนี้มี3นะครับที่มา เลขชุดผิดไปตัวเดียวนะครับตรงนี้ล่างก็3เลขเด่นนี่ 2-3 งวดที่ผ่านมาผมเห็นว่าเข้าอยู่นะครับคุณผู้ชมถ้าชอบก็ค่อยตามเนาะ งวดใหม่ครับ17 กุมภาพันธ์ 65เลขเด่นบนก็คือ4ครับ เลขชุด2ตัวก็5747 3ตัวก็157กับ147ล่างเด่น5เลขชุดล่างก็51กับ54ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับเทียนกง ต่อมาครับมั่นใจล่างมาแล้วมารับไปนะครับงวดที่ผ่านมาของอาจารย์มี3นะครับทุกท่าน3มาเนาะ0มาใส่ก็เป็น30งวดใหม่อาจารย์ให้ตัวไหนบ้างจัดไปคุณผู้ชม17 กุมภาพันธ์ 65ชัดเจนครับล่างสูตรเดิมเลขเด่นก็คือ347ครับทุกท่าน347หาอีกตัวมาใส่เอานะครับมั่นใจล่าง ต่อมาครับแต๋วครับร้านเจ๊แต๋วหน้ากองสลากเจ๊แต๋วงวดที่ผ่านมาหลุดไปนะครับเข้าคู่โต๊ดนะครับถ้าจำไม่ผิดของ อาจารย์จะมี38เนาะ แต่ว่า 2-3 งวดก่อนนั้นของอาจารย์เข้าดีอยู่นะครับ งวดใหม่ก็ใบนี้เลย ชุด2ตัวอยู่ด้านบนชุด3ตัวอยู่ด้านล่าง17 กุมภาพันธ์65ต่อมาจะเป็นแนวทาง2ตัวบนล่างของแอดแอมมี่ครับแนวทางที่อาจารย์ให้มาก็มีอยู่ทั้งหมด6ชุด6หาง มี71 72 01 02 21แล้วก็70ข้อมูล2ตัวบนล่างคุณผู้ชม ต่อมาครับจะเป็นข้อมูลล่างชุดเต็มครับชุดเด่นของอาจารย์จะอยู่ด้านบนนะครับก็มีอยู่ประมาณ15ชุดคุณผู้ชมครับ แถวละ5 3แถว ด้านล่างก็จะเป็นชุดรองนะครับมี84 85แล้วก็86 2แนวทางของแอดแอมครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์ทรัพย์ทวีคูณ 17/2/65 อาจารย์ให้แนวทางมาเป็นชุด2ตัวนะครับก็รวมทั้งหมด7ชุดครับ แถวบนครับมี43 53 40 50แถวที่2ครับ83 31แล้วก็18ทรัพย์ทวีคูณ ต่อมาครับไทยย่อพารวยนะครับคุณผู้ชมชุดพิเศษบนอาจารย์ว่างั้น ชุด3ตัวของอาจารย์ก็มี285ครับ2ตัวก็2825แล้วก็85ชอบส่วนตัวติดไว้ ตามนี้ครับแนวทางของแอดย่อ ใบนี้จะเป็นข้อมูลของอาจารย์โกยบ้านไร่ครับมาดูแนวทางของอาจารย์กัน อาจารย์บอกว่า เทสสูตรใหม่นะครับเล่นๆใครชอบแนวทางของอาจารย์โกยก็แคปหน้าจอนำไปเป็นแนวทางก่อนก็ได้นะครับอาจารย์เทสสูตรใหม่ ชุด3ตัวอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งอยู่ด้านล่างเป็นข้อมูลชุด2ตัว ต่อมาครับดับบนของอาจารย์เทพบรรลือสูตรขั้นเทพอาจารย์ให้ดับบน4ครับทุกท่านดับบน4ใบนี้จะเป็นข้อมูลดับล่างของแอสตางครับอาจารย์ให้ดับ3นะครับงวดใหม่ซ้ายมืองวดใหม่ขวามือครับทุกท่านขออภัย งวดใหม่คือใบนี้นะครับอาจารย์ให้ดับล่าง3งวดที่ผ่านมาอาจารย์ให้ดับ2ก็เอาอยู่นะครับเพื่อออก30ก็จะประมาณนี้ครับแนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ